สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับมาเจอกันในวันอังคารที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้เป็นวันหยุดแต่เราไม่หยุดครับยังคงเอาข่าวสารมานำเสนอทุกท่านเหมือนเดิมนะวันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจด้วยนะครับเป็นตำนานทีมชาติฝรั่งเศสนะก็ออกมา วิเคราะห์ถึงบทบาทของอองตวนกรีซมันน์นะครับหลังจากที่โอ้โหกำลังเผชิญนะปัญหาในบาร์เซโลนาแล้วก็ในทีมชาติฝรั่งเศสด้วยในช่วงหลังๆนะครับเขาออกมาบอกว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดเนี่ยของกรีซมันน์เป็นยังไงแล้วหลายคนที่คาดหวังว่าจะให้กรีซมันน์ไปเล่นเป็นบทบาทของ playmaker หรือว่าบทบาทหมายเลขสิบเนี่ยสามารถทำได้แล้ว work หรือเปล่าวันนี้เนี่ยมาฟังจากปากของตำนานคนนี้กันนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆครับดาวิดอาลาบ้าครับตอนนี้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกยังไม่มีความคืบหน้าบาร์เซโลนาเป็นหนึ่งในทีมที่ได้ลุ้นการเซ็นสัญญากับนักเตะแบบฟรีๆไม่มีค่าตัวนะครับในซัมเมอร์หน้าด้วยนะแล้วก็ต้องไปเบียดแย่งแข่งกับหลายทีมนะครับจะมีทีมไหนบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะก่อนอื่นครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าขอแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บครับสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแฟนเพจห้างขายยาจอมทอง ไลน์ แอท ซี ที เอช หนึ่งสองสาม แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า แปด สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ต่อ สาม อย่าลืมบอกว่ามาจากเพจขวัญลามาเซียด้วยนะครับอ่ะเรื่องแรกของเราครับก่อนจะไปดูเรื่องอื่นๆนะมาดูนี่ก่อนครับ ก็การยืนยันวันแข่งขันศึกเอลกลาซิโก้เลกแรกของฤดูกาลนี้นะครับบาร์เซโลนาเจอกับเรอัลมาดริดครับก็ตอนแรกเนี่ยเขาประกาศวันออกมาแล้วก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะวันเสาร์ครับแต่ว่าเวลาเนี่ยยังไม่ได้มีการระบุ นะ ก่อนที่ล่าสุดครับจะยืนยันแล้วเตะเวลา สามทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับโอ้โหเป็นเอลกลาซิโก้ที่เตะเร็วมากๆเลยโอ้โหผมค่อนข้างที่จะรู้สึก happy มากเพราะว่าพอเตะสามทุ่มเนี่ยผมสามารถไลฟ์หลังเกมได้แบบที่ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าบอลเนี่ยมันก็จะจบประมาณห้าทุ่มตอนแรกกังวลเพราะว่า คือส่วนใหญ่เนี่ยบาร์ซ่าเจอกับโปรแกรมที่เตะดึกนะตามเวลาบ้านเราเนี่ยก็ตีสองทุกนัดเลยนะครับก็ยืนยันแล้วว่าเอลกลาซิโก้เนี่ยเตะเวลาสามทุ่ม ตามเวลาประเทศไทยนะครับก็จะดูจะได้ดูกันแบบสบายๆหน่อยเพราะว่าสามทุ่มก็ยังคงเป็นเวลาที่เราเออยังยังไม่ได้แบบง่วงขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ เป็นการยืนยันและเดี๋ยวรอแถลงการจาก Official อีกทีหนึ่งอันนี้เป็นการเปิดเผยจากสื่อต่างๆนะครับซึ่งก็รายงานตรงกันทั้งหมดนะอ่ะจากนั้นครับเรื่องราวของอองตวนกรีซมันน์ นะจริงๆเนี่ยจุดเริ่มต้นมาจากเลอปารีเซียงครับเป็นสื่อของฝรั่งเศสเขาออกมาเขียนบทวิเคราะห์เขาบอกว่ากรีซมันน์เนี่ยนอกเหนือจากจะเจอปัญหาเรื่องของตำแหน่งภายในทีมบาร์เซโลนาแล้วที่มันไม่เหมาะกับตัวเขาเนี่ย ตอนนี้ในทีมชาติฝรั่งเศสก็เหมือนกับ ทางดิดิเย่เดชองจะพยายามปรับบทบาทของกรีซมันน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับไปดูในเกมล่าสุดที่ฝรั่งเศสเสมอกับโปรตุเกสศูนย์ประตูต่อศูนย์ในยูฟ่าเนชั่นส์ลีก ดิดิเย่เดชองเนี่ยใช้ระบบ สี่ สี่ สอง ในรูปแบบ diamond นะครับก็คือให้กรีซมันน์เนี่ยขยับขึ้นไปเล่นเป็น playmaker หรือว่าบทบาทของหมายเลขสิบยืนอยู่ข้างหลังคู่กองหน้านั่นก็คือชิรูกับเอ็มบัปเป้ซึ่งผลปรากฏว่า กรีซมันน์โดนวิจารณ์ครับบอกว่าคือตำแหน่งเนี้ยมันก็ยังไม่ยังคงไม่ใช่ตำแหน่งที่เหมาะสมกับกรีซมันน์กรีซมันน์ไม่ใช่ playmaker กรีซมันน์ไม่ใช่หมายเลขสิบอ้าวแล้วทีนี้ ตำแหน่งจริงๆที่เหมาะที่สุดอ่ะควรจะเป็นตำแหน่งไหนวันนี้มีบทสัมภาษณ์จากคนนี้ครับ อาแลงกิเลสเป็นตำนาน playmaker ทีมชาติฝรั่งเศสนะคนนี้นี่เก่งมากครับตอนสมัยเป็นนักเตะช่วงประมาณยุคเอ่อแปดสิบ เก้าสิบเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์เลยหลังจากที่ได้เห็นเกมระหว่างฝรั่งเศสกับโปรตุเกสเขาบอกว่ากรีซมันน์ is not a number ten ไม่ใช่หมายเลขสิบ นะกรีซมันน์อ่ะเขาเอ่อทางกิเลสเขาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่ากรีซมันน์เนี่ยเล่นเป็นเหมือนกับหมายเลขสิบในเกมเจอกับโปรตุเกสแต่กรีซมันน์ไม่ใช่ผู้เล่นหมายเลขสิบเราเนี่ยพูดกันมาโดยตลอดว่ากรีซมันน์จะต้องเป็นแกนสำคัญนะจะต้องมีนักเตะคนอื่นเนี่ยหมุนรอบตัวเขาถึงจะสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้ดีที่สุดแต่กรีซมันน์ไม่ใช่คนที่เป็นคนตัดสิน นะในในตำแหน่งกลางสนามนะครับถ้าถ้าเกิดว่าพูดถึงระบบ สี่ สี่ สอง แบบ diamond เนี่ยเรารู้ดีว่ากรีซมันน์จะต้องเล่นเป็นคู่กองหน้าหรือยืนเป็นหน้าต่ำในบทบาทเขาใช้คำว่าหมายเลขเก้าครึ่ง นะครับ ทางกิเลสใช้คำว่าบทบาทที่ดีที่สุดเนี่ยของกรีซมันน์คือการเป็นหมายเลขเก้าครึ่งคือจะต้องยืนอยู่ข้างหลังกองหน้าเพียงคนเดียวโดยมีปีกทั้งสองฝั่งเนี่ยคอยสนับสนุนนะครับอ่ะให้นึกภาพตาม ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยฝรั่งเศสเขาจะใช้ชิรูเป็นศูนย์หน้าตัวเดียวนะครับยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็กรีซมันน์เนี่ยจะยืนเป็นหน้าต่ำ ในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง โดยมีเอ็มบัปเป้โยกออกมาเป็นปีก ขวาแล้วก็ปีกซ้ายอาจจะใส่ใครอีกสักคนหนึ่งเข้าไปนะแต่ว่าเดชองเนี่ยเขาพยายามปรับ เอากรีซมันน์มาเล่นเป็นหมายเลขสิบแล้วก็เลยโดนวิจารณ์เลยนะเขาใช้คำว่าเก้าครึ่งเนี่ยครับ a nine and a half position นะดังนั้นจากบทสัมภาษณ์ของทางอแลงกิเลสเนี่ยทำให้เราได้ข้อสรุปว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของกรีซมันน์คือตำแหน่งหน้าคู่หรือตำแหน่งหน้าต่ำไม่ใช่ตำแหน่ง playmaker ไม่รู้ว่าเดชองเนี่ยเขา กำลังคิดอะไรอยู่ นะไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้เดชองก็เป็นคนที่ออกมาวิจารณ์โรนัลด์คูมันว่าเฮ้ยการเอากรีซมันน์ไปเล่นปีกขวาเนี่ยมันไม่ใช่ตำแหน่งที่เหมาะสำหรับตัวนักเตะนะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาก็จับมาเล่นเป็นหมายเลขสิบซึ่งมันก็ยังไม่เหมาะกับตัวของกรีซมันน์อีกนะครับอาจจะต้องรอดูกันต่อว่าว่าจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ยังไงแต่ผมผมมองนะ ผมมองว่าสิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องของตำแหน่งการเล่นเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องของความมั่นใจมากกว่าคือถามว่ากรีซมันน์เล่นได้ไหมผมว่ากรีซมันน์เล่นได้หมายเลขสิบกรีซมันน์ก็เล่นได้นะเล่นปีกเผลอๆก็ยังเล่นได้แต่ว่าอยู่ที่ความมั่นใจช่วงหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่ากรีซมันน์เล่นแบบ ไม่ค่อยมีความมั่นใจสักเท่าไหร่เขาก็คงรับรู้ถึงปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่นะเราก็ได้แต่คาดหวังว่ากรีซมันน์จะสามารถผ่าน ช่วงเวลาที่ที่ไม่ไม่ดีตอนนี้ไปได้ นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวของอองตวนกรีซมันน์ นะจริงๆบทสัมภาษณ์ในเลอปารีเซียงเนี่ยเขาก็เขียนเอาไว้ค่อนข้างที่จะละเอียดเลย นะเขาบอกว่ากรีซมันน์เนี่ยอาจจะต้องเอ่อกลับมาสู่บทบาทของการเล่นเป็นหน้าต่ำหรือการเล่นเป็นหน้าคู่คอยมีเพื่อนคอย support ให้เล่นเป็นแบบ striker หรือว่าศูนย์หน้าตัวเดียวก็ดูจะไม่ work อีกเพราะว่ากรีซมันน์ไม่ใช่แบบพวกตัวจบสกอร์จ๋าๆแต่ว่าเป็นคนที่คอย support ให้เพื่อนสามารถจบสกอร์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็จะต้องมีแบบเหมือนกับเป็น partner คู่กับเขาในแดนหน้าสักคนหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าคูมันจะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ยังไงนะกับสโมสรนะครับ ดาวิดอาราบ้าครับวันนี้เป็นการรายงานจากทางมุนโดเดปอติโบ นะก็หลังจากที่การเจรจา สัญญาฉบับใหม่กับทาง บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่มีความคืบหน้านะครับอาราบาเหลือสัญญากับสโมสรเพียงแค่ปีเดียวนั่นหมายความว่าในเดือนมกราคมนี้เขาสามารถเจรจาย้ายทีมได้ ในช่วงซัมเมอร์แบบไม่มีค่าตัวเป็น free agent นะ มุนโดเนี่ยบอกว่าบาร์ซ่าก็เป็นหนึ่งในทีมที่ ให้ความสนใจแล้วก็มีลุ้นในดีลของอาราบาด้วยนะครับเพราะว่าเคยทำการติดต่อไปหาตัวนักเตะมานานมากแล้วแล้วก็คู่แข่งที่จะต้องมาแย่งชิงกันเนี่ยประกอบไปด้วย ยูเวนตุส ปารีสแซงต์แชร์กแมง และก็เรอัลมาดริดมีประมาณสามทีมที่จะเป็นคู่แข่งของบาร์ซ่าในการแย่งคว้าตัวดาวิดอาราบานะครับโดยทางสปอร์ตมีเดียเซตครับสื่อของอิตาลีเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ทีมที่รุดหน้าไปก่อนแล้ว เหมือนจะเป็นทางยูเวนตุสที่เริ่มดำเนินการในการเจรจากับทางเอเย่นของอาราบาแล้วนะครับเพื่อรอบทสรุปว่านักเตะเนี่ยจะต่อสัญญากับบาเยิร์นหรือจะตัดสินใจไม่ต่อแล้วเลือกย้ายทีม นะเอ่อตามรายงานของบิลเนี่ยเขาบอกว่าบาเยิร์นยื่นค่าเหนื่อยให้อาราบาเนี่ย สิบเอ็ดล้านยูโรต่อปีซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับสิบเอ็ดล้านยูโรต่อปีเนี่ยถ้าเราเอามาหารเฉลี่ยก็ ตกสัปดาห์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านยูโรนะครับ หารห้าสิบสอง เฉลี่ยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยคือ สองแสนหนึ่งหมื่น ยูโรแต่ตัวของอาราบาเนี่ยปฏิเสธ นะแล้วเขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยว่าจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ ปัจจัย เรื่องเงินอย่างเดียวเขาเนี่ยอยากจะไปหาความทะเยอทะยานหาความท้าทายใหม่ๆเพราะว่าอยู่กับบาเยิร์นโอ้โหมานานมากแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าเนี่ยจริงจังกับดีลนี้ ถามว่ามีโอกาสไหมผมมองว่าก็มีโอกาส เพราะว่าตัวของอาราบาเองเนี่ยก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับบาร์ซ่ามานานแล้วตัวนักเตะก็เหมือนกับไม่ได้ปิดกั้นนะว่าจะมาค้าแข้งในถิ่นคัมป์นูสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับสิบสองปีกับบาเยิร์นมิวนิก ก็ เดินมาทางมาถึงจุดอิ่มตัวในในฐานะนักฟุตบอลนะครับเขาก็ เขาก็คงอยากจะไปแบบอยู่สโมสรอื่นเดี๋ยวต้องรอดูกันว่า บาร์ซ่าเนี่ยจะจริงจังกับนิวนี้หรือเปล่าคือถ้าได้มาจริงๆเนี่ยมันก็สารพัดประโยชน์นะครับเล่นแบ็กก็ได้เล่นเอ่อกองหลังก็ได้ อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอลุ้นกัน นะพูดถึงเรื่องของขุมกำลังทีมเนี่ยวันนี้สปอร์ตเขาทำสรุปให้นะครับเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของอายุ ภายในทีมค่าเฉลี่ยต่างๆเขาบอกว่าหลังจากมีการเคลียร์เรื่องของกลุ่มนักเตะที่ อายุเยอะภายในทีมเนี่ยปล่อยราคิเตช วีดาล ซัวเรสออกจากทีมไปมันทำให้ค่าเฉลี่ยช่วงอายุของขุมกำลังบาร์เซโลนาลดลงมาเหลือ ยี่สิบห้าจุดห้า ปี จากเมื่อปีที่แล้วอันนี้คือเปรียบเทียบนะครับอันนี้คือของปีนี้ครับ ยี่สิบห้าจุดห้า ค่าเฉลี่ยอายุส่วนของปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าสอง ลดลงมาเนี่ยค่าเฉลี่ยลงมาประมาณปีกว่าๆนะครับผู้เล่นที่อายุมากที่สุดภายในทีมเนี่ยคือเคราร์ดปิเก้ นะก็ กำลังจะสามสิบสี่ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า นะครับ เอ่อสามปัจจุบันนี้ปิเก้สามสิบสามเท่ากับเมสซี่แต่ว่าแก่เดือนกว่าปิเก้เกิดเดือนกุมภาเมสซี่เนี่ยเกิดเดือนมิถุนาปิเก้แก่กว่าอยู่สี่เดือนนะครับไล่เรียงลงมาก็บูสเกตสามสิบสองอัลบาเนโต้สามสิบเอ็ด ปาเนชสามสิบนะครับกรีซมันน์ยี่สิบเก้าเบรธเวทยี่สิบเก้าเซจิโรเบโตแทเซเกนคูตินโญ่ยี่สิบแปด อุมติตี้ยี่สิบหกลองเล่ยี่สิบห้าฟีโป้ยี่สิบสี่เดยองเดมเบเล่ยี่สิบสาม อาเลนยา เอ่อมาเตอุสยี่สิบสองอาราโคปุชยี่สิบเอ็ด ตินกาวยี่สิบเดสสิบเก้าแล้วก็อันซูฟาติกับเปดี้เนี่ยสิบเจ็ด ถือว่าถือว่าก็เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของบาร์ซ่าที่ต้องการจะลด ค่าเฉลี่ยอายุลงมานะครับทำให้ขุมกำลังเนี่ยมันมีความสดใหม่มากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นสรุปจากทางสปอร์ต นะครับ เรื่องราวของมาร์คอังเดแทสเตเกนครับวันนี้มีอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมจากทางสปอร์ตด้วยนะโดยผู้สื่อข่าวหลุยส์มิเกลซานนะครับเขาบอกว่าภารกิจสุดท้ายของโจเซฟมาเรียบาโตเมลในฐานะประธานสโมสรบาร์ซ่าก่อนที่จะอำลาตำแหน่งเนี่ย นั่นก็คือการบรรลุ การต่อสัญญาฉบับใหม่กับแทเซเกนนะครับตอนนี้สปอร์ตให้ความคืบหน้าบอกว่าการเจรจาเนี่ย ดำเนินไปใกล้ที่จะได้บทสรุปแล้วคาดว่าในสัปดาห์หน้าการประกาศต่อสัญญาอย่างเป็นทางการกับตัวแทเซเกนเนี่ยจะจะมีการประกาศออกมานะครับก็เป็นไปตามคาดคือจะขยายเพิ่มถึงปี สองพันยี่สิบห้า บางแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าก่อนที่จะมีผลกระทบจากโควิดแทเซเกนเนี่ยเรียกค่าเหนื่อยจากบาร์ซ่านะครับปีละ ยี่สิบสี่ ล้านยูโร ถือว่าจะเป็นผู้รักษาประตูที่ได้รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกนะแต่ว่าพอมีเรื่องของโควิดเนี่ยแทเซเกนก็ยอมยอมลดความต้องการของตัวเองลงมาเพราะว่าเขาก็รับรู้ถึงผลกระทบที่สโมสรได้รับ จาก COVID สิบเก้า นะตอนนี้ตัวเลขค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่มันยังไม่นิ่งครับจากของเดิมที่เรียกร้อง ยี่สิบสี่ ล้านเนี่ย ยังไม่รู้ว่าลดลงมาเหลือเท่าไหร่ผมก็ได้ยินแว่วๆมาว่าเหลือประมาณ สิบแปด ล้านยูโร ซึ่ง ถามว่าเหมาะสมไหมอ่ะเราลองมาคำนวณอีกทีหนึ่งสิบแปดล้านยูโร เฉลี่ยสัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ผมว่า มันไม่ได้ มันก็ไม่ได้เกินเกินความสามารถของแทเซเก้นนะผมว่าเขาเหมาะสมเพราะว่าอย่าลืมนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าเมื่อปี สองพันสิบสี่ แทเซเก้นเนี่ยเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยกับบาร์ซ่ามาน้อยมากๆในตลอดหกปีที่ผ่านมา รับน้อยจริงๆทั้งๆที่บทบาทและความสำคัญของแทเซเก้นเนี่ยถือว่าเป็นลำดับต้นๆของสโมสรเลยนะดังนั้นการจะไปเพิ่มให้เขาเป็น สามแสนห้าหมื่น ผมไม่ได้ติดปัญหาแล้วผมก็สนับสนุนด้วยซ้ำไป นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของเก่ายี่สิบสี่ล้านยูโรเนี่ย มันดูแพงเกินไปหน่อยนะมันดูแบบโอ้โห บาร์ซ่าไม่น่าจะไหวนะแต่พอลดลงมาเหลือสิบแปดล้านยูโรเนี่ยก็โอเคไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับสำหรับการขยายสัญญากับแทเซเกน อันนี้เป็นอัปเดตเพิ่มเติมนะ อ่ะจากนั้นครับมาดูเรื่องราวของชาบีเอเนสตาแล้วก็รวมไปถึงนักเตะคนอื่นๆของบาร์ซ่าด้วยคือฟองฟุตบอลครับ นิตยสารของฝรั่งเศสที่เขารับหน้าที่ในการจัด บัลลงดอร์เนี่ย ปีนี้ไม่มีบัลลงดอร์นะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นการจัดทีมยอดเยี่ยมระดับตำนาน นะของวงการฟุตบอลแทนซึ่งปรากฏว่าชาบี เอเนสตาเซคิโอ บูสเกต เป๊ป กวาเดีโอลา อดีตนักเตะของบาร์ซ่าหลายคน ก็ติดทีมด้วยเช่นเดียวกันนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยมีเนี่ยแบบมีบูสเกตมีเป๊ป กวาเดีโอลา นะครับ มีหลุยส์ซัวเรสคนนี้ก็เป็นตำนานบาร์ซ่านะคนละหลุยส์ซัวเรส อุรุกวัยนะอันนี้เป็นหลุยส์ซัวเรสสเปน นะครับ แล้วก็มี ชาบีเอนันเดสนะครับอันนี้คือใน ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยก็มี จอร์จี้ฮาจี้ครับเคยค้าแข่งกับบาร์ซ่าอันเดสอิเนสตาเดียโกมาราโดน่า นะครับมีใครอีก นะมีประมาณสามคนที่ที่ติดอยู่ในตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรุก นะซึ่งอันเนี้ยเขาจะให้พวกบรรดานักข่าวผู้ทรงคุณวุฒินะครับ เข้าไปโหวตว่าจะเลือกใครโอ้โหผมดูรายชื่อแต่ละคนแล้วแม่งเลือกโคตรยากเลย ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนี่คือแบบโอ้โหชั้นอ๋องทุกคนครับ เนี่ยไล่เลียงไปโอ้โหระดับตำนานทั้งนั้น ถ้าผมต้องรับผิดชอบในการเลือกเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าผมคิดไม่ตกแน่นอนปวดหัวแน่ๆนะครับอ่ะก็ จะได้บทสรุปเนี่ยในวันที่ยี่สิบตุลาคมว่าใครจะติดตำแหน่งไหนบ้างนะก็เดี๋ยวเอาใจช่วยนะครับขอให้แฟนๆโหวตชาบีกับเอเนสตาเยอะๆละกัน นะครับ อ่ะมา ปิดท้ายที่โรนัลอาราโคครับ ปัจจุบันนี้ค่าฉีกสัญญาของอาราโคเพิ่มขึ้นจากหนึ่งร้อยล้านยูโรครับขึ้นมาเป็นสองร้อยล้านยูโรเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ได้ลงทะเบียนเป็นนักเตะของทีมชุดใหญ่เป็นข้อกำหนดนะครับที่ระบุเอาไว้ ตั้งแต่การต่อสัญญา เมื่อปี สองพันสิบแปด บาร์ซ่าเนี่ยซื้ออาราโคมา ในราคาเพียงแค่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านยูโรจากบอสตันริเวอร์สโมสรในลีกอุรุกวัยซื้อมา หนึ่งจุดเจ็ด ล้านยูโรแล้วก็ตอนเซ็นสัญญาในปี สองพันสิบแปด เนี่ยใส่ค่าฉีกเอาไว้หนึ่งร้อยล้านโดยมีเงื่อนไขคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่นักเตะได้ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ค่าฉีกสัญญาดังกล่าวจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวก็ปัจจุบันนี้อาราโคมีค่าตัวอยู่ที่ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่สองร้อยล้านยูโรก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะมีทีมไหนแบบโอ้โหเห็นฟอร์มดีแล้วมาแย่งชิงตัดหน้าคว้านักเตะไปร่วมทีมโอกาสเกิดขึ้นก็น้อยมากๆเพราะว่าค่าฉีกที่มันค่อนข้างแพง นะดูแล้วมีอนาคตนะครับก็หวังว่าในฤดูกาลนี้พอได้ลงทะเบียนกับทีมชุดใหญ่แล้วมันไม่ไม่มีข้อกำหนดเรื่องของจำนวนนัดที่จะได้ลงสนามเนี่ยก็หวังว่าเขาจะได้ลงเล่นมากยิ่งขึ้น นะอ่ะโอเคครับนี่ก็คือข่าวที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe Channel ขวัญลามาเซียด้วยมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้โดยเฉพาะบทบาทของกรีซมันน์ตอนนี้ก็ ยังแก้ไม่ตกนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าจะเอา ลงเล่นพร้อมกับเมสซี่คูตี้ฟาติหรือเดมเบเล่เนี่ยกรีซมันน์อาจจะต้องขยับโยกไปเล่นเป็นปีกก่อนหรือแม้กระทั่ง รอรอวันที่คูมันสลับตำแหน่ง นะเอากรีซมันน์ไปเล่นเป็น false nine แล้วเอาเมสซี่กลับมาเล่นเป็นปีกขวาเดี๋ยวมันจะต้องมีวันนั้นครับ ไม่ว่าช้าหรือเร็วนะอ่ะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ